ว่ากันเรื่องเกียร์กระตุกออกตัวไม่ค่อยมีแรงนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเกียร์พังนะฮะ แต่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคันนี้ ใช้มานานละ กองเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเลย ดำสกปรกไปหมด เนี่ย ขี้เหล็กมันก็วนอยู่เนี่ยฮะ แต่ว่าหลักๆคือปัญหาของอย่างของโตต้าเนี่ยที่ว่ารถออกตัวไม่ค่อยมีแรงอะไรเงี้ย บางทีรู้สึกลื่นๆ ขับไม่เหมือนเดิม มันเป็นเพราะว่าโอลิงตัวเนี้ยครับ นี่นะโฟกัสให้ดูนะ ไม่รู้เห็นเปล่า ยางตัวเนี้ย โอลิงตัวเนี้ยมันแข็ง เนี่ย ที่จริงมันต้องนิ่ม นี่มันแข็งโป๊กไปหมดละ มันกักน้ำมันไม่อยู่นะครับ เนี่ย ไอ้ประเภทที่บอกว่ากองเกียร์ล้างได้ล้างได้นะ จะล้างทำไมฮะ เปลี่ยนใหม่เลยครับ เอาไปโดนน้ำมันยิ่งไปกันใหญ่เลยเนี่ย แข็งโป๊กเลยเนี่ย ของใหม่มันจะนิ่มๆนะครับ เป็นยางมันจะได้กักน้ำมันอยู่ เพราะว่าตรงจุดนี้ถ้าน้ำมันรั่วรถไม่มีแรงออกตัวนะครับเนี่ย อย่าเพิ่งคิดว่าเกียร์พัง บางทีมันไม่ใช่ มันแค่ อะไรมันหมดอายุ เกิดจากความร้อนนะฮะ อย่างคันนี้น้ำมันเกียร์เหม็นไหม้มาก เหม็นไหม้รุนแรงมากเลย รถไปจอดตายกลางดอยมาละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะฝัดน้ำมันเกียร์ ผ่านเครื่องนี้ แต่เดี๋ยวรอใส่กองเกียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมารีไซเคิลฟอกน้ำมันเกียร์ โดยเครื่องฟอกของแมนนอนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ flushing น้ำมันเกียร์ ใช้น้ำมันเกียร์ให้ตรงเบอร์ ตรงสเปค เติมให้เต็มระดับ ปัญหานี้ก็น่าจะจบไป อ่ะ โอเค ตามนี้นะ อย่าลืมนะครับ กองเกียร์ อย่ามองข้าม หลายคนมองข้ามไป หรือบางทีช่างอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ หรือลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจ นี่ครับ มันต้องเป็นยางนี่หักแล้วเนี่ย เนี่ย แล้วมันจะกักน้ำมันได้ยังไงครับ เนี่ยยางมันหักละ โอเคนะ ประมาณนี้ ครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะรีไซเคิลนะครับ หรือจะเรียกกันว่าฟอกเกียร์ก็ได้ นี่คือน้ำมันเกียร์เก่า อันนี้น้ำมันเกียร์ใหม่ ตอนนี้เรายังไม่เอาของใหม่เข้านะ แต่คันนี้เกียร์มันสกปรกมาก ผมจะเพิ่มเป็นสิบนาที รันต่อไป คือนี่คือเราเอาของเก่าออกแล้วนะครับ แล้วเราเอาของใหม่ใส่เข้าไปละ เข้าไปสี่ สี่ลิตรกว่าๆ นี่เครื่องของแมนนอนเยอรมันนะครับ หายห่วง ไม่ใช่เครื่องจีน มาตรฐานสูงมาก เอา รันเกียร์ รันเกียร์ ตอนนี้เราก็จะรันเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ รันไปเรื่อยๆ เกียร์ อาร์ เกียร์ว่าง เกียร์ ดี อะไรก็ตามแต่ก็รันมันไป รันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา exchange แลกเปลี่ยนเอาของใหม่ขึ้นไป เอาของเก่าออกมา ซึ่งเดี๋ยวตอนที่รันเนี่ย ของเก่าจะมาฝั่งนี้จะเพิ่มขึ้นมา ของใหม่ก็จะลดลงนะครับ ซึ่งจะควบคุมแรงดันโดยเครื่องนะฮะ ออโต้ ไม่ให้แรงเกินไป ไม่ให้หนักเกินไป ประมาณนี้ อ่า นี่ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับใสขึ้น ทีนี้เราก็จะ exchange เลยนะครับ เราก็จะทำการแลกเปลี่ยน ซึ่งมันจะเอาน้ำมันใหม่เข้า เอาน้ำมันเก่าออกนะฮะ แล้วก็เริ่มเลย เริ่มแล้วนะครับ นี่ของใหม่กำลังเข้า สังเกตแรงดันนะครับ นี่คือแรงดันขาเข้า จะปรับ balance กัน อันนี้ขาออก คือเครื่องแบบ auto ของเยอรมันน่ะ เราให้ความไว้วางใจมันได้เลยนะครับ แม้กระทั่งน้ำมันก็เช่นกันนะครับ นี่ก็ run กันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอครบเครื่องก็จะแจ้งเองนะฮะ ระหว่างนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับ ว่าจะโอเคขึ้นหรือเปล่า โอเค หลังจากเราทำการเปลี่ยนกรองเกียร์แล้วก็ flushing น้ำมันเกียร์เสร็จแล้วนะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้คืออย่าง oil temp นี่คือตัวของอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับ coolant temp นี่คืออุณหภูมิของหม้อน้ำซึ่งก่อนหน้านี้คันนี้เขามีปัญหาเรื่องเกียร์ร้อนนะฮะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์สูงเกินไป อันนี้ยังไม่ได้ใส่ oil เกียร์นะครับเนี่ย นี่เราเอาแค่ flush น้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่เต็มระบบพร้อมกรองเกียร์ ซึ่งการไหลผ่านของน้ำมันเกียร์ก็ดีขึ้นบวกกับเราใช้น้ำมันเกียร์คุณภาพสูงของแมนนอนนะฮะ เป็นน้ำมันเกียร์ Fully Synthetic จากเยอรมันนะครับ Made in เยอรมันนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ นี่เกียร์ว่าง โอเค ลองขับดู ก่อนหน้านี้เกียร์มันเปลี่ยนลากยาวมาก เปลี่ยนช้า ลองโฟกัสก่อน ตอนนี้เราขับรถย้อนแสง นี่ผมว่าเกียร์เปลี่ยนดีมากครับ ผมว่าลูกค้าถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอนะแป๊บหนึ่งขับไปถ่ายไป เดี๋ยวนะ โอ้ผมว่าดีครับ ดีดีกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าเราลองขับก่อนที่จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนกรองเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ flushing น้ำมันเกียร์ เรา test หมดแล้ว ก่อนทำหลังทำตอนนี้ผมถือว่าโอเคมาก นะครับ ให้รอบสูงนิดนึง โอเค แบบนี้สบายใจได้ ส่งงานได้ อ่า ลืมแนะนำตัวนะฮะ ของผมเราเป็นท็อปมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นตัวแทน จำหน่ายน้ำมันเครื่องนำเข้าทั้งแบรนด์ของ Liqui Moly แล้วก็แบรนด์ของแมนนอนนะฮะ เป็นศูนย์ฟอก flushing น้ำมันเกียร์ที่มีเครื่องมือ ถือว่าเยอะเลยนะฮะ ทันสมัยมากมาย ร้านตั้งอยู่ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ สนใจก็ลอง search ใน Google ได้เลยนะครับ หรือจะโทร ศูนย์ แปด สาม แปด หก หก สาม หก หก สาม เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ